สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว อาการชำรุดของ เตา ไมโครเวฟนะครับ คือเครื่องนี้มีปัญหาว่าเครื่องทำงานนะครับ แต่ว่า มันไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสกันดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำ เปล่าในแก้วไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราเร่งไฟนี่เลยนะครับ แรงเลยนะครับ แล้วก็หมุน สวิตช์ทำงานเบอร์หนึ่งนะครับ เห็นได้ว่า ไฟเตาไมโครเวฟติดแล้วนะครับ ทำงานแล้ว
ยิงแล้วทุกคน
อ้าว ตอนนี้ก็ติ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู
มันจะร้อนไหม
โอ้ เย็น เย็นจิ๊บเลยไม่ร้อน
ก็บอกแล้วไง
ไป เดี๋ยวเราเอาไปแกะ เช็คดูนะครับว่ามันจะซ่อมได้ไหมนะครับ
คุณพ่อก็จะไปเอาไมโครเวฟมานะคะ เดี๋ยวน้องอัญญาก็จะมาถ่ายแทนพ่อ
อันนี้เราก็สันนิษฐานคิดว่าน่าจะเป็นที่ลานนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างใน มันก็น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับ แต่ว่าจะลองแกะดูก่อน ส่วนวิธีแกะนะครับ เราก็จะแกะน็อตนี่ครับ ทั้งหมดประมาณ หกตัวนะครับ ไป เดี๋ยวจะแกะนะครับ ตอนนี้เราก็แกะ ตัวชุดนี้ออกมาแล้วนะครับ ที่เป็นลาน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาแกะ กันอีกทีนึงนะครับ ว่าเราจะ ซ่อมแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเป็น สาเหตุอะไรนะครับ คาดว่าเป็นตัวนี้นะครับ จะลองแกะดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีรอยอาร์คดำๆตรงนี้นะครับ เราจะเห็นมีรอย ดำๆตรงนี้นะครับ เป็นรอยไหม้ เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดดูนะครับว่า มันจะยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็หัวที่ดำๆเราก็ขัดจนใสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองประกอบแล้วก็ทดลองการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ใส่น็อตครบแล้ว ด้านหน้าใส่สวิตช์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ หลังจากที่เราได้เช็ดทำความสะอาด ตัว สวิตช์นะครับที่อยู่ข้างใน มา เอามาไว้ที่เดิมแล้วนะครับ ไป ออนสวิตช์
แม่แม่ต้องหนีไหม
ปึ๊บ
แม่ต้องหนีไหม
ไม่ต้องหนีหรอก
ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้จะช็อตหรือเปล่านะครับ
ฮะ
นี่นะครับ ไฟติดแล้ว อ้าว น้ำแก้วเดิมนะครับ อันนี้เราเอาไฟ ปานกลาง แล้ว ลองออน ติ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันน้ำจะร้อนไหม ไม่ร้อน อ้าว ไม่ดี ไม่ดีอ่ะ ลองเปิดอีกทีนึง ไม่ ร้อนนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่เราลองเอาไปประกอบดูแล้วมันก็ยังไม่สามารถทำงานได้เนาะ มันยังไม่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง ปรับขาตรงซ้ายตรงขวานะครับ ให้มัน ชิดๆอีกนิดนึงนะครับ เผื่อว่า ไฟมัน ไฟมันเอ่อไม่แน่นนะครับ มันก็เลย เดินไม่สะดวกก็เลยไม่ร้อนไปเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองขยับขาให้มันชิดๆแล้วก็ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้เรามาทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ปรับแต่ง ขา ที่ เป็นสะพานไฟให้มันชิดๆกันนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ บนสวิตช์ไปปานกลาง เอ้ย ทำงานแล้วครับ เหมือนจะปกติแล้วนะครับเนี่ย ก็ถ้า เกิดอาการแบบนี้อีกก็คงต้องซื้อตัว ลานมันมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้หน้าคอนแทคมันรู้สึกจะหมดสภาพไปเยอะแล้ว เออ ควันขึ้นเลยครับ เห็นไหมเอ่ย ร้อนครับ ใช้ได้แล้วครับ ก็ภารกิจนี้สำเร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ ก็ขอจบการรีวิวการซ่อมเตาไมโครเวฟไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ